ได้แล้วเหรอ ดอกแรกแหกหมาน
Zapomněla
ปาดเถอะไอ้ตา
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars.
สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้พาเข้าป่าเห็ดอีกแล้วพี่น้อง พากันทำงานเครื่องมือ พอดีน้องไอดาบ่สำบายก็เลยพามาย่างออกกำลังกายพี่น้องจ้าก็ยังแห้งคือเก่าเดิพี่น้องมันเป็นจังไดสิมีเห็ดบ่ไปลุ้นนำกันเด้อจ้า ไหนอะได้แล้วเหรอ ดอกแรกแหกหมาน
Zapomněla
ปาดเถอะไอ้ตา
Ano,
ตาจี
dobrý ne?
นะดอกอ้วนอุปุอู้
Video.
ดอกแรกแหกหมานไม่ได้ดอกสำนีเอาได้อยู่พี่น้องอันนี้ผ่านมาเนี่ยมันจะดอกน้อยๆไหมดอกนี้ใหญ่เติบนี่งามงามไหนมาดูสิไอ้ได้ก็ได้เหรอครับกำลังอ่อนๆอยู่นี่เจอหลายดอกเลยอ่อนๆนะพี่น้อง
ต้อง
มันก็เกิดตัวน้อยๆเองไม่ต้องปิดเขาลูกมันเป็นธรรมชาติ
หาย ต้องหาย จะ ได้คนเวลามาที่นี่ก็
เหรอ
ไม่เห็น เอาเก็บ
คนมาที่นี่ไม่เห็นเหรอ ตัวน้อยๆอยู่ โอ้ยเห็ดเผิงแม่มดกำลังสิออก อันนี้เก็บเลยเหรอ
อันนี้เก็บ
นี่ ตัวนี้เอาได้เพราะว่าเหมือน มันเก็บตัวใหญ่ใช่ไหม นี่นู่นอีกตัวเห็นไหม พออีกแล้วพี่น้องเบิ้ง กำลังอ่อนๆแต่ว่าแม่งกินพุ่นเบิด โอ้ยเห็ดกำลังสิออกเนาะ คือเห็ดตับเต่าบ้านเฮาเลยนี่ เจออีกไหม ไอด้าเจอสักดอกหรือยังลูก อีกดอกหนึ่งนี่มันเห็ดอีหยังนะพี่น้อง โอ้ย มีแต่เห็ดอันนี้เลย เห็ดผึ้งแม่มดกำลังอ้อๆ อ้อๆเลย นี่พี่น้อง ดอกกำลังอ้อๆ จะเขาล็อกมีดจังไดเนี่ยแม่ได้สิไป มันคือแข็งแท้ โอ้ย ขาไหม โอ้ย นี่ โอ้ย แดดคัก ดูสวยมากเลยดอกนี้นี่ เออ ล็อกมีดอะ ไข่ในบางหัน ให้พลอยดาล็อกมีดให้พี่น้อง แข็งแข็งไหม มีดล็อกบ่อยู่ ดอกอ้อๆ ปาดพุ่นน่ะ ดอกนี่มางามคักแท้พี่น้อง อุ้ย พุ่นนะ ปาดเถอะ อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดผึ้งแม่มด เห็ดไตไก่เด้อจ้า นี่ แซ่บกรุบกรอบ มาพ้อลูกน้อยเพิ่นอยู่ข้างๆกันพี่อีก โอ้ยเด้อ นี่ เพิ่นกำลังขึ้นหน่อยๆพี่น้องจ๋าเบิ่ง นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ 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 ต้องเอามันแห้งแหละพี่น้องนี่ เก็บเอาโลดมันแห้ง นี่จังซี่กับแม่นพี่น้องนี่ เห็นบ่นี่ นี่ เออ แต่จังซี่ต้องเอาละ มันแห้ง อ๋อ มันต้นไม้อิหยังคือ นึกว่ามันเห็ดอัน เห็ดชากาบ่แม่นเด้อพี่น้องจ๋า พุ้นน่ะ พ่อกับลูก พาดพี่น้องพี่ นี่ เห็ดเผิงแม่มดทั้งนั้น นี่ กำลังออกเนี่ย อ้อๆเลยนี่ นี่ อุ้ย นี่ นี่ ปาดเบิ่ง งามงาม ปาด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  นี่ คนน่ะ ขึ้นเป็นครอบเป็นครัวมึง ปาดเถอะ เอ้ย ยังหนุ่มๆ เอ้ย หนุ่มๆก็เป็นทากนั่นแหละ ทากทากทาก มึง พี่น้องเป็นอัน เห็ดเผิงแม่มดทั้งนั้นเลยนี่ กำลังนี่ แมงก็สิเจาะกินเบิด ต้องเอาล่ะพี่น้อง ดอกน้อยก็เอา แต่น้อยเกินแม่ดาก็บ่เอา นี่ ส่ำนี้เอาได้ นี่แม่ดาตัดออก เพราะว่าขาเพิ่นจะรู้สึกนุ่มนิดหน่อย นี่ ในคะน้านี่แหละแมงหลาย เจ้าก็แมงอีหยังตอมปุ้งปังปุ้งปังอยู่นี่ โอ้ อันนี้ได้ โอ้ ขาเพิ่นงามงาม แต่สิเริ่มเปื่อยละ คันพ้อกะดอกงามงามเลยพี่น้องจ๋า มันหังบ่ทันได้หลาย ปีนี้เป็นจังไดบุพี่น้อง คือจังฝนตกบ่อน บ่ได้ตกทุกที่นะพี่น้อง เหมือนกับฝนแลน บ่คือปีที่แล้ว ปีนี้คือสิบ่ได้เก็บดอกเห็ดอะ สงสัยจะเป็นเดือนพุ้นละ เดือน 8 เดือน 9 พุ้นละพี่น้อง ดอกน้อยๆจังซี่ เจอเห็ดอันนั้น เห็ดอีหยังก่อน เห็ดไข่มุก เจอเห็ดไข่มุก เห็ดเขากี้ ดอกงามงาม แดดกะแดด งามงามมันอ่อน แม่ดาลอกเรียบร้อย ลอกกันหนังเพิ่นออก เจออีกแล้ว ดอกอ้อๆเลย ดอกนี้ยังใหญ่คักนะ อื้อหือ ปาดเถอะ ดอกสวยดอกงาม อื้อหือ นี่นะ อยากเกิดอยู่พี่น้องเอ้ย แต่มันดินแห้งโพด ฝนบ่ต่อเนื่อง กินจนว่าเบิดอันนี้ บ่เอาดอก เบิ่งพี่น้อง เพิ่นอยากขึ้นแม่ตากะตาดีคักเด้พุ่น เบิ่ง เพิ่นอยากขึ้นมาเด้เนี่ยเห็ดน่ะ เบิ่ง ดอกงามงาม เห็ดผึ้งแม่มดแหม โอ้ย เห็ดก็อยากขึ้น แล้งก็แล้งโพด โอ้ย ขางามงาม โอ้ย แมงอันนี้ จักว่าแมงอีหยังดอก ปาดเบิ่ง สิมาพ้อแท้เบิ่งขา ปาด อุ้ย ขาแม่ ปาด โดนแทะขา ทากกินจนว่าสิเบิดแล้วพี่น้องจ๋า ขาเพิ่นนึกว่ามันงามงาม มึง แต่ก็ยังแน่นอยู่ แต่งเอา สวยเลือกบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย ยามนี้ <laughs> แค่นี้ก็ได้แล้ว แน่นปักปัก พ้ออีกดอกหนึ่งแล้วพี่น้อง บักอ้อๆ เลยนี่ โอ้ย เห็ดก็อยากขึ้นคัก เดี๋ยวเบิ่ง โอ้ยลมพัดเย็นเย็น เย็นสวยๆเลยอากาศพี่น้องเอ้ย ปีนี้คือสิบ่ได้เก็บเห็ดดอกเนาะ พุ่นละเดือน8พุ่นละพี่น้องจ๋า เห็ดละโงก เห็ดละโงกฝรั่งก็มีเด้อนี่เบิ่ง เห็ดละโงกเห็ดละโงก เห็ดละโงก ดอกนี้ก็งาม พุ่นน่ะ อันอยู่น้ำมอดนี่ขานี่งามงามเลย พุ่นน่ะ อยู่มอดขาเพิ่นสิยาวอัดลาดเลยมัน โอ้ยมักอากาศ มักบรรยากาศพี่น้องเอ้ย24 25องศาแต่ว่าหังลมพัดเย็นสวยสวยไหม นี่เราจะมันมักคักอากาศ ขาไหม ป้าดโถโถโถขา ปิด กระดอกนี่อีก แม่กับลูกอยู่น้ำกัน พี่น้อง ดอกงามก็งามงามเด้ โอ้ย เบิ่งพี่น้อง แม่ดาเก็บไปเก็บมาก็ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง น้องไอดาโทรหาแม่แล้วก็พอ เพิ่นว่าเพิ่นบ่ม่วนดอกเก็บเห็ดเพิ่นบ่ได้เพิ่นว่าเพิ่นได้สองดอกสามดอกหนึ่ง น้องไอดาสิขี้คร้านทันเห็ดบ่ออกหลายพี่น้อง คันเห็ดออกหลายๆเพิ่นม่วนเพิ่นบ่อยากกลับบ้านดอกคัน บ่มีเห็ดจังซี่เพิ่นสิ อยากกลับบ้านแล้วอยากกลับบ้านแล้วอยู่ซั่นนั่นน่ะ ก็พอได้เก็บอยู่พี่น้องจ๋า เออ ปีนี้บ่คือปีที่แล้วดอก ปีนี้เป็นแห้งแล้งโพด ว่าฝนสิตกก็มันตกมาหน่อยๆจ้ะล่ะ พอได้ซุ่มตื้มย้อนพี่น้อง เห็ดก็อยากออกอยู่ มื้อนี้ก็ได้เก็บเห็ด เห็ดอีหยังก็ เห็ดผึ้งแม่มดล้วนๆ แต่ก็ยังดีที่ได้เก็บเนาะพี่น้องจ๋า แม่ดาก็สิย่างออกไปหาพ่อกับลูกละ ย่างไปเรื่อยๆก็หาเห็ดไปด้วยเนาะพี่น้องเนาะ หาเห็ดไปนำ เพื่อจะได้ตื้มกันอีกจักดอกสองดอก แม่ดาเก็บเห็ดไปซะๆ พ่อกับลูกไปฮอดไสแล้ว โว้ ว่าใกล้สิฮอดทางออกแล้วว่าซั่น ย่างได้ประมาณ 2 ชั่วโมงแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ออกกำลังกาย ออกกำลังกายอย่างดีเลย ได้เก็บเห็ดพร้อม นี่ล่ะพี่น้อง ป่าก็ได้ มันก็สิมีแม่น้ำ คลองน้ำไหลนำหมู่นี่ นี่ คลองน้ำอยู่แถวนี้นะนี่ เขียวๆนี่ คันหญ้าเขียวๆนี่มันคลองน้ำเบิดนี่ พี่น้องย่างออกมาหาพ่อกับลูก ก็เก็บมาเรื่อยๆ ก็ได้เก็บแน่อยู่พี่น้องจ๋า เห็ดก็อยากเกิดคัก เห็ดก็อยากเกิด แม่ดาหังอยากเก็บเห็ดคักก็เห็ดอีกเด้ <laughs> พี่น้องจ๋า คนมักเนาะ มักเก็บมักกิน พุ้นน่ะทางสิออกแล้ว กำลังย่างไปหาพ่อกับลูก พ่อก็เก็บเอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ป่างามงามเด้พี่น้อง
พู้นพี่น้อง แล้วเบิ่งเหลียวเห็นพ่อกับลูกนอนอยู่พี่น้อง โอ้ย แมงแห่งหลายก็ไปนอนเนาะ พู้น พากันเมื่อยล้าคักละ ได้เห็ดพอดอกบ่พู้นพี่น้องจ๋า พ่อกับลูกพู้นน่ะ เว้ากันก็เก่งก้องเก่งก้องเก่งอยู่สองคนน่ะพี่น้อง คันเห็ดน้อยจั่งซี้เพิ่นบ่ม่วนดอก เพิ่นมีแต่อยากกลับบ้านอย่างเดียว <laughs>
พุ่นพ่อกับลูกเลยพุ่น ของพ่อกับลูกได้จักดอก หนึ่ง สอง <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกดอกพี่น้อง พ่อกับลูก สู้แม่บ่ได้แม่ ฮะ
383.
อะไรนะ
20 ดอก
20 ดอกนี่ดูนับดูสินี่ ได้20 ดอกจริงๆ ดอกเล็กดอกน้อย ของคุณได้กี่ดอกจริงๆวะเนี่ย หกดอก พ่อกับลูกได้หกดอก
Jo, chtěl bys taky 380 kamer.
พอกับลูกแล้วก็สิพากันย่างออกล่ะพี่น้อง สั่วสิย่างฮอดรถก็สิเก็บเห็ดไปเรื่อยๆ เพื่อเจออีกจักดอกสองดอกเนาะพี่น้องได้ตื่มกัน แห้งแล้งคักโพดพี่น้องจ๋า แต่ก็ยังดีได้เก็บอยู่เนาะพี่น้อง แม่ดาก็ได้หลายเติบอยู่เด้พี่น้องจ๋า
ปาดเบิ่ง พ้ออีกแล้ว พูนนะ บูขา เอาหันมาทางนี้ พ้ออีก ดอกติดใกล้ๆกันแต่เหลียวบ่เห็น เขาก็เห็น โอ้ย งาม มื้อนี้ก็สรุปว่าได้แกงบักใหญ่อยู่ดอกพี่น้องจ๋า ปีนี้เห็ดคือสิบ่ออกแล้ว เพราะว่าฝนทิ้งช่วงเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้แม่ดาก็คือสิรอเก็บตอนแม่ดากลับจากเมืองไทยพุ้นล่ะพี่น้องจ๋า จั่งสิเจอกันใหม่อีกเทื่อหนึ่งกัน กับคลิปเก็บเห็ดนะพี่น้องเนาะ
คลิปนี้แม่ดาก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการติดตาม และสนับสนุนช่องแม่ด้า Channel ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยจ้า กลับบ้านแล้วจ้า พี่น้องจ้า พ่อกับลูกย่างออกหน้าแล้ว
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars here in the shadows.